ำหรับมาโครตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถสร้าง Index Link นะคะ ไปที่ชีตต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่ากดครั้งหนึ่งเนี่ยมาครบทุกชีตเลยนะคะ ตัวนี้ลักษณะการทำงานของเขานะคะ ก็คือเราสร้างเป็นหน้า Index ไว้หน้าหนึ่งนะคะ แล้วก็หน้านี้เนี่ยเราสามารถที่จะคลิกเลือกตำแหน่งได้ว่าเราต้องการวาง Index เนี่ยไว้ตรงจุดไหนนะคะอ่ะแพรคลิกเลือกวางไว้ที่ตรงนี้ แล้วก็กด Run Macro ตัวนี้นะคะ Macro ตัวนี้มีชื่อว่า Create Index นะคะ พอกด Run ปุ๊บ อ่า Index ก็จะโดน list ออกมาให้อัตโนมัติเลย ในอนาคตถ้าเกิดมี list เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้มีชีตหนึ่งเพิ่มอ่าแล้วเรากดอัปเดตนะคะ ก็คือคลิกไว้ที่เดิมนี่แหละ แล้วกด Run Macro ซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะมีชีตใหม่เพิ่มเข้ามา พอเรากดไปที่ชีตนี้ เขาก็ลิงก์มาให้ที่ตรงนี้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัวนี้แพรทำเป็น option เสริมเอาไว้นะคะสำหรับคนที่ต้องการสร้างเป็นปุ่ม Home นะคะ เป็น Hyperlink เหมือนกันนะคะ คลิกมาแล้วเนี่ยกลับมาที่หน้า Index หรือหน้าสารบัญของเรานะคะ ก็คือสร้างเอาไว้ที่ทุกๆหน้าอัตโนมัติเลยอ่าถ้าเกิดไม่เอาเดี๋ยวสามารถเอาออกได้นะคะ เดี๋ยวแพรค่อยสอนวิธีการ custom นะคะ ว่าถ้าเกิดจะเอาออกทำยังไง หรือจุดที่วางไม่อยากวางไว้จุดนี้จะแก้ไขยังไงนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจมาโครตัวนี้ไปใช้งาน ตอนนี้แพรได้รวบรวมชุด Code macro สำเร็จรูปที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องทนกับงานที่กินเวลากินแรงอีกต่อไป ชุด Code macro ทั้ง สามสิบ ชุดนี้นะคะ ได้ผ่านการคัดเลือกมาแล้วว่าคนที่ใช้งาน Excel เป็นประจำเนี่ยจะต้องประสบปัญหานี้กันทั้งนั้นสำหรับผู้ที่ไม่เคยเขียน วี บี เอ หรือมาโครมาก่อนนะคะ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ทันทีเลย เพราะว่าจะมีกลุ่มเรียนสำหรับสอนการใช้งานมาโครแต่ละตัวนะคะ อันนี้ภายในกลุ่มเรียนนะก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดเอกสารที่จำเป็นต้องใช้นะคะ ตัวมาโครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอแยกนะคะ สามารถเลือกศึกษาได้ และก็นำเอาไปประยุกต์ใช้งานได้ทันทีเลย และพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก ห้าสิบ บาทนะคะ จาก ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะเหลือเพียง ห้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยตอนสมัครนะคะ ว่าขอโปรมาโครนะคะจาก YouTube เพื่อนๆก็จะได้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ แล้วเจอกันในกลุ่มเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ